ดวงโชคลาภเดือนธันวาคม 2568 ของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ให้หยุดฟังตรงนี้ เพราะเรื่องราวต่อจากนี้คือสัญญาณของโชคลาภเงิน ทอง และงานที่กำลังไหลเข้ามาแบบไม่คาดคิด ท่านใดที่เกิดในราศีกุมภ์เดือนธันวาคม พศ 2568 คือช่วงเวลาที่ดวงการเงินขยับแรง เหมือนมีคนเปิดประตูโอกาสไว้รออยู่ เงียบแต่ชัด มาแบบไม่ต้องวิ่งหา แต่โชคกลับเดินเข้ามาหาเอง ท่านใดที่เกิดในราศีกุมภ์ดวงโดยรวมในเดือนนี้ โดดเด่นเรื่องโชคลาภเป็นหลัก เงินก้อนใหม่ เงินที่ไม่คิดว่าจะได้กำลังเข้ามาแบบต่อเนื่อง ทั้งจากการเสี่ยงดวง การจับตัวเลข หรือโอกาสที่คนอื่นมองข้าม แต่ท่านกลับคว้าได้ก่อนใคร จังหวะดวงแบบนี้ไม่บ่อย และกำลังเกิดขึ้นจริงในช่วงปลายปีนี้ ตามคำทำนายแนวเดียวกับหมอปลายพรายกระซิบ หมอช้าง และอาจารย์ลักษณ์ ระบุชัดว่าราศีกุมภ์เป็นราศีที่ดวงการเงินเปิดรับโชคใหญ่ มีเกณฑ์ได้เงินก้อน ได้ทอง ได้ทรัพย์สิน หรือข่าวดีด้านการเงินแบบไม่ทันตั้งตัว หลายท่านจะเริ่มรู้สึกว่าการเงินหมุนคล่องขึ้น ใช้จ่ายแล้วไม่ติดขัด มีเงินเข้ามาเติมเรื่อยๆ ดวงลาภลอยเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ถูกหวย ได้รางวัล ได้โชคจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน หรือจากคนใกล้ตัว โอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ไกลเอื้อมสำหรับราศีกุมภ์ในช่วงนี้ หากเคยรอคอยจังหวะใหญ่ นี่คือเดือนที่ดวงพาไปถึงคำว่า รวยแบบจับต้องได้ งานที่เกี่ยวข้องกับเงิน งานเสริม งานพิเศษ หรือรายได้ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิด ก็มีโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิด เงินเข้าหลายทางพร้อมกันทำให้หลายท่านเริ่มเห็นภาพอนาคตทางการเงินชัดขึ้น มีลุ้นขยับฐานะ กลายเป็นคนมีเงินเก็บ มีทรัพย์ และต่อยอดไปสู่ความมั่นคงในระยะยาว ภาพรวมเดือนธันวาคมนี้ ดวงราศีกุมภ์คือดวงแห่งโชค ดวงแห่งเงิน และดวงแห่งการเริ่มต้นความรวยอย่างจริงจัง ใครที่อยากให้ดวงเปิด พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยว่า ฟ้าเปิดโชค สาธุ เดือนนี้ฟังแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียว ถ้าเรื่องนี้ตรงแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้คนรอบตัว ใครอ่านจบแล้วรู้สึกใช่ กดติดตามไว้ไม่พลาดจังหวะดี ดวงดีแบบนี้ไม่ได้มาให้ฟังผ่านๆ สาธุให้ความรวยเดินมาหาท่านเร็วที่สุด
ดวงทางด้านการงานของท่านใดที่เกิดในราศีกุมภ์ การทำนายนี้อ้างอิงแนวทางโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ สะท้อนภาพดวงการงานที่เด่น ชัด และมั่นคงที่สุดของราศีกุมภ์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านมีจังหวะงานเติบโต งานขยับ รายได้เพิ่ม เห็นผลจากความสามารถโดยตรง โอกาสสร้างความรวยจากการงานชัดเจน มีงานใหม่เข้ามา มีชื่อเสียงในสิ่งที่ทำ และมีโชคจากงานที่ต่อยอดสู่เงินก้อนใหญ่ สำหรับดวงทางด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ท่านใดที่ทำงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ดวงการงานในช่วงนี้เดินหน้าอย่างมั่นใจ งานที่เคยเริ่มไว้เริ่มเห็นผล รายได้เริ่มไหลต่อเนื่อง ลูกค้าเพิ่ม ความเชื่อมั่นเพิ่ม การตัดสินใจของท่านแม่นยำ เหมาะกับการขยายงาน เพิ่มบริการ เพิ่มสินค้า หรือขยับระดับธุรกิจให้ใหญ่ขึ้น งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ การสื่อสาร การขายความคิด และการบริหารจัดการเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสปิดดีลสำคัญ ได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือได้ partner ที่ช่วยต่อยอดให้ธุรกิจรวยชัดขึ้น เงินจากการทำงานไหลเข้ามาเป็นรอบ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากงานหลัก และมีโชคจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เช่น ยอดขาย เลขเอกสาร หรือวันที่สำคัญ ส่งผลให้การเงินมั่นคงขึ้น ธุรกิจของท่านเป็นที่ยอมรับ มีชื่อเสียง และสร้างฐานะได้จริง สำหรับดวงทางด้านงานประจำ ท่านที่ทำงานประจำ ดวงการงานโดดเด่นเรื่องความก้าวหน้า งานเดิน เงินเดิน โอกาสสร้างความรวยชัดเจน ทุกสายงานมีรายได้เพิ่ม มีลุ้นเงินก้อน มีโชคจากงานและตัวเลขควบคู่กัน เป็นเดือนที่งานพาไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จอย่างจับต้องได้ สำหรับดวงทางด้านงานฟรีแลนซ์ ท่านที่ทำงานฟรีแลนซ์ ดวงการงานเปิดรับโอกาสใหม่ งานเข้ามาไม่ขาดช่วง มีคนแนะนำงานต่อ มีลูกค้าประจำเพิ่ม ผลงานเป็นที่พูดถึง รายได้เพิ่มตามคุณภาพงาน งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การออกแบบ การตลาด และงานออนไลน์เด่นเป็นพิเศษ ท่านสามารถตั้งราคางานได้เหมาะสม และมีคนยอมรับ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากโปรเจกต์สำคัญ และมีโชคจากตัวเลขที่เกี่ยวกับงาน เช่นจำนวนงาน ยอดโอน หรือวันที่รับงาน ทำให้มีลุ้นโชคใหญ่ควบคู่กับรายได้จากการทำงานจริง งานฟรีแลนซ์ช่วงนี้สร้างความรวยได้ชัด และต่อยอดสู่ความมั่นคงระยะยาว สำหรับดวงทางด้านการค้าขาย ท่านที่ค้าขาย ดวงการงานโดดเด่นเรื่องยอดขายและกระแสเงินสด ลูกค้าเข้าร้านต่อเนื่อง มีคำบอกต่อดี สินค้าขายง่าย ปิดการขายได้เร็ว เหมาะกับการเพิ่มสินค้าใหม่ หรือปรับรูปแบบการขายให้เข้าถึงลูกค้ามากขึ้น การค้าขายออนไลน์และออฟไลน์ให้ผลดีเท่ากัน มีโอกาสได้เงินก้อนจากออเดอร์ใหญ่ หรือยอดขายพิเศษ ตัวเลขยอดขายมีจังหวะดี ส่งผลให้มีลุ้นโชคจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย ทำให้รายได้เพิ่ม ความรวยชัดขึ้น และการค้าขยายตัวอย่างมั่นคง สรุปภาพรวมดวงทางด้านการงานของท่านในเดือนนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงการงานของราศีกุม เด่นเรื่องความก้าวหน้า งานเดิน เงินเดิน โอกาสสร้างความรวยชัดเจน ทุกสายงานมีรายได้เพิ่ม มีลุ้มเงินก้อน มีโชคจากงานและตัวเลขควบคู่กัน เป็นเดือนที่งานพาไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จอย่างจับต้องได้ ดวงทางด้านการเงินของท่านใดที่เกิดในราศีกุมภ์ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านขยับในทิศทางบวก รายได้เพิ่ม เห็นเงินชัด มีจังหวะได้เงินก้อน มีโชคใหญ่จากการทำงาน และมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน สำหรับการเงินด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ท่านที่ทำงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ดวงการเงินช่วงนี้แข็งแรง เงินหมุนคล่อง รายรับเข้ามาต่อเนื่องจากผลงานโดยตรง ธุรกิจที่ลงแรงไว้ก่อนหน้า เริ่มให้ผลตอบแทนชัด มีเงินก้อนจากการปิดดีล การขายงาน หรือการขยายฐานลูกค้า การบริหารเงินทำได้ดี เห็นกำไรชัดเจน เหมาะกับการต่อยอด เพิ่มรายได้หลายทาง ตัวเลขทางการเงินเป็นใจทำให้มีลุ้นโชคจากยอดขาย เลขเอกสาร หรือวันที่ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ส่งผลให้ฐานะมั่นคง รวยจากการลงมือทำจริง และมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับการเงินด้านงานประจำ ท่านที่มีงานประจำ ดวงการเงินเด่นจากรายได้หลักและรายได้เสริม เงินเดือน เงินพิเศษ หรือผลตอบแทนจากผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีจังหวะได้เงินก้อนจากการทำงานที่สะสมมา การเงินวางแผนได้ดี ใช้จ่ายแล้วเห็นผลลัพธ์ชัด งานที่ทำอยู่ช่วยสร้างความมั่นคง และมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มจากหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับงานมีเกณฑ์ให้โชคทำให้มีลุ้นโชคใหญ่ควบคู่กับรายได้ประจำ ส่งผลให้การเงินขยับสู่ความรวยอย่างมั่นใจ สำหรับการเงินด้านงานฟรีแลนซ์ ท่านที่ทำงานฟรีแลนซ์ดวงการเงินเปิดกว้าง รายได้เข้ามาหลายรอบหลายทาง งานที่รับทำให้ผลตอบแทนคุ้มค่า ลูกค้าให้ความเชื่อมั่น มีเงินโอนต่อเนื่อง เหมาะกับการตั้งเป้ารายได้สูงขึ้น ตัวเลขรายรับจำนวนงาน และวันที่รับเงินมีจังหวะดี ส่งผลให้มีโอกาสได้โชคใหญ่จากตัวเลขเหล่านี้ งานฟรีแลนซ์ช่วงนี้สร้างเงิน สร้างชื่อ และสร้างความรวยได้จริง มีเงินก้อนจากโปรเจกต์สำคัญ และต่อยอดสู่ความมั่นคงทางการเงิน สำหรับการเงินด้านการค้าขาย ท่านที่ค้าขาย ดวงการเงินเด่นเรื่องยอดขาย เงินสดและกำไร ลูกค้าเข้ามาต่อเนื่อง สินค้าขายดี ปิดการขายง่าย รายรับไหลเข้ามาสม่ำเสมอ เหมาะกับการเพิ่มช่องทางขาย หรือขยายกลุ่มลูกค้า ตัวเลขยอดขายและออเดอร์มีจังหวะให้โชคทำให้มีลุ้นถูกรางวัลที่หนึ่งควบคู่กับรายได้จากการค้าขาย การเงินขยับเร็ว เห็นเงินชัด และสร้างความรวยได้จากความขยันและการจัดการที่ดี
สรุปภาพรวมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินของราศีกุมภ์เด่นชัดเรื่องรายได้ เงินก้อนและโชคจากการทำงาน ทุกสายอาชีพมีเงินเข้า มีลุ้นโชคใหญ่ และมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นเดือนที่การเงินเดินหน้า สร้างความรวยและความมั่นคงอย่างเห็นผลจริง ดวงทางด้านความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกร เดือนนี้ความรักของราศีมังกรเดินไปในทิศทางที่อบอุ่นและมั่นคง ความรู้สึกชัดเจนมากขึ้น ความสัมพันธ์มีความหมาย ไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่หรือพัฒนาจากเดิม ท่านจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจ การให้เกียรติและการดูแลซึ่งกันและกัน เป็นช่วงที่หัวใจเปิดรับสิ่งดี ความรักไม่เร่งรีบ แต่มั่นใจ และทำให้ท่านยิ้มได้จากความรู้สึกที่เป็นจริง ดวงสำหรับคนโสด ท่านที่ยังโสด เดือนนี้ดวงความรักโดดเด่นในแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ชัดเจน มีคนเข้ามาในชีวิตผ่านการงาน การติดต่อหรือคนใกล้ตัว เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความสบายใจ ไม่กดดันและไม่ฉาบฉวย คนที่เข้ามามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดจริงจัง และมองความรักในระยะยาว ทำให้ท่านรู้สึกปลอดภัยและเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ความรักช่วงนี้ไม่ใช่การหวือหวา แต่เป็นความรู้สึกที่มั่นคง ฟังแล้วสบายใจ อยู่แล้วไม่เหนื่อย มีโอกาสพัฒนาจากคนรู้จักไปสู่คนพิเศษแบบไม่รู้ตัว ยิ่งเปิดใจยิ่งได้เห็นด้านดีของกันและกัน เดือนนี้เหมาะกับการเริ่มต้นความรักที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ และมีแนวโน้มพัฒนาเป็นความสัมพันธ์จริงจังในอนาคต ดวงสำหรับคนมีคู่ ท่านที่มีคู่แล้ว ความรักในเดือนนี้เน้นความมั่นคง ความเข้าใจและการวางแผนอนาคตร่วมกัน ความสัมพันธ์นิ่งแต่แน่น ต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในกันและกันมากขึ้น การพูดคุยเป็นไปในทางสร้างสรรค์ มีโอกาสตกลงเรื่องสำคัญ เช่น การใช้ชีวิตร่วมกัน การทำงาน หรือการวางแผนระยะยาว ความรักไม่ได้หวานแบบคำพูดมากมาย แต่แสดงออกผ่านการกระทำ การดูแลและความสม่ำเสมอ คู่ของท่านเป็นแรงสนับสนุนที่ดี ทำให้รู้สึกอุ่นใจและมั่นใจในเส้นทางความรัก เดือนนี้เหมาะกับการเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น ด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจ ความรักของราศีมังกรช่วงนี้คือความสบายใจที่อยู่ได้นาน สรุปโดยรวมดวงความรักของเดือนนี้ ภาพรวมความรักของราศีมังกรในเดือนนี้ เต็มไปด้วยความชัดเจนและความมั่นคง คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นความรักที่จริงใจ คนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น เป็นเดือนที่ความรักเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ไม่เร่งรีบแต่ให้ความสุขที่ยั่งยืนและสัมผัสได้จริง ดวงทางด้านสุขภาพของท่านประจำเดือนนี้ เดือนนี้สุขภาพของราศีมังกรอยู่ในจังหวะที่ดี ร่างกายฟื้นตัวง่าย พลังชีวิตกลับมาเป็นปกติ การใช้ชีวิตประจำวันคล่องตัวมากขึ้น ท่านรู้สึกแข็งแรง มีสมาธิ และมีวินัยในการดูแลตัวเองมากขึ้น สุขภาพกายและใจเดินไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและสบายใจมากกว่าเดิม ดวงสุขภาพสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว ท่านที่มีโรคประจำตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่สุขภาพทรงตัวในทางที่ดี ร่างกายตอบสนองต่อการดูแลได้ชัด การพักผ่อน การกิน และการใช้ชีวิตเป็นระบบมากขึ้น ทำให้อาการต่างๆ ไม่รบกวนชีวิตประจำวัน ท่านมีความเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น รู้จังหวะพัก รู้จังหวะทำ ส่งผลให้ร่างกายทำงานได้สมดุล สุขภาพใจสงบ ไม่กังวลเกินจำเป็น ทำให้ภาพรวมของสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เดือนนี้เหมาะกับการรักษาวินัยเดิมที่ทำอยู่ เพราะให้ผลชัด ร่างกายแข็งแรงขึ้นทีละน้อย แต่มั่นคง เป็นช่วงที่ใช้ชีวิตได้ตามปกติ มีพลัง และมีความมั่นใจในสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ดวงสุขภาพสำหรับคนที่สุขภาพปกติ ท่านที่สุขภาพปกติ เดือนนี้ร่างกายแข็งแรง สดชื่น และฟื้นตัวง่าย การทำงานและการใช้ชีวิตไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเกินไป มีพลังในการเคลื่อนไหวและทำกิจกรรมต่างๆ ได้เต็มที่ ระบบร่างกายทำงานเป็นปกติ การพักผ่อนให้ผลดีทำให้ตื่นมาพร้อมความสดใส สุขภาพใจนิ่ง สมาธิดี เหมาะกับการเริ่มกิจวัตรที่ส่งเสริมสุขภาพ เช่นการออกกำลังกายเบาๆ หรือการจัดเวลาชีวิตให้สมดุล เดือนนี้เป็นช่วงที่สุขภาพสนับสนุนการทำงาน และการใช้ชีวิตให้เดินหน้าอย่างราบรื่นและสบายใจ สรุปภาพรวมดวงสุขภาพของราศีมังกรในเดือนนี้ โดยรวมแล้ว สุขภาพของราศีมังกรอยู่ในเกณฑ์ดี ร่างกายและจิตใจสมดุล ท่านดูแลตัวเองได้เหมาะสม ไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวหรือสุขภาพปกติ ต่างสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ เป็นเดือนที่สุขภาพสนับสนุนการทำงานและการใช้ชีวิตให้เดินหน้าอย่างราบรื่นและสบายใจ เคล็ดลับการเสริมดวงของท่านที่เกิดในราศีกุมประจำเดือนนี้ คือแนวทางที่ทำได้จริง และเห็นผลกับชีวิตประจำวัน หากท่านตั้งใจทำตามทั้ง 5 ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอ ดวงชะตาจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว ใจสงบ มีสติ และมีโอกาสดีเข้ามาอย่างเหมาะสม เป็นการเสริมดวงตามหลักพุทธศาสนาที่เรียบง่ายแต่มั่นคง ทำแล้วสบายใจและต่อเนื่องได้จริง 1. คาถาและบทสวดเพื่อเสริมสติและวาสนา ท่านควรเริ่มต้นวันด้วยการสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณอย่างตั้งใจ ตามด้วยคาถาชินบัญชร หรือบทอิติปิโส 108 จบ สวดด้วยจิตสงบ ไม่เร่งรีบ การสวดเป็นการตั้งสติให้มั่น ทำให้ใจนิ่ง ความคิดเป็นระบบ เมื่อใจมั่น วาสนาทางชีวิตจะค่อยๆเปิด ส่งผลให้การตัดสินใจแม่นยำ และพบทางที่เหมาะกับตนเอง 2. วัตถุมงคลที่เหมาะกับราศีกุมภ์ ท่านที่เกิดในราศีกุมภ์เหมาะกับพระเครื่องสายเมตตาและสติ เช่น พระสมเด็จ พระผงพุทธคุณ หรือพระที่ผ่านการปลุกเสกด้วยบทสวดพุทธแท้ การบูชาควรตั้งไว้ในที่สะอาด ไม่อวดอ้าง ไม่หวังผลเกินเหตุ แต่ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นหลัก วัตถุมงคลจะช่วยเตือนใจให้ท่านประพฤติดี คิดดี และทำดีอย่างสม่ำเสมอ 3. การถวายสิ่งของให้วัดเพื่อเสริมบุญบารมี การถวายสังฆทานที่เน้นของใช้จำเป็น เช่น ยารักษาโรค อาหารแห้ง หรือของใช้พระภิกษุ เป็นการสร้างบุญที่เห็นผลกับชีวิตความเป็นอยู่ ท่านควรถวายด้วยจิตตั้งมั่น ไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้ในลักษณะนี้ช่วยเสริมบารมี ทำให้ชีวิตเบาขึ้น เรื่องติดขัดค่อยๆคลี่คลาย และมีผู้เกื้อหนุนในยามจำเป็น 4. การบริจาคให้ผู้ยากไร้และมูลนิธิต่างๆ ท่านควรแบ่งปันสิ่งของที่ยังใช้ได้ เช่นเสื้อผ้า อาหาร หรือทุนทรัพย์ตามกำลังให้กับผู้ยากไร้หรือมูลนิธิ การให้โดยไม่เลือกผู้รับ เป็นการฝึกใจให้กว้างและอ่อนโยน ผลของการให้จะย้อนกลับมาในรูปของโอกาส ความเมตตาจากผู้อื่น และความสบายใจในชีวิต ทำให้ดวงโดยรวมเดินหน้าอย่างมั่นคง หากท่านตั้งใจทำตามเคล็ดลับทั้ง 5 ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอ ดวงของท่านจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดี ชีวิตมีความมั่นคง ใจสงบ และมีทางออกในทุกเรื่อง การเสริมดวงที่แท้จริง เริ่มจากการทำดีอย่างต่อเนื่อง เมื่อพื้นฐานชีวิตดี โอกาสดีจะเข้ามาเอง และท่านจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในเดือนนี้